ก็สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับผมอยู่กับต้อมนะเช่นเคย วันนี้ก็จะเป็นช่วงตกปลานะ ส่องปลาถ้าจะไม่ work นะที่นี่เพราะว่าไม่เห็นปลาขึ้นเลยนะครับผม วันนี้ก็มาลุยที่สวนลุงดมเหมือนเดิม มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ก็มาเช้ามืดนะ เท็กซัสเลยฮะ เท็กซัสแต่เช้า ดีไม่ดีอาจจะได้เปลี่ยนเป็นกระดีนะ หนอนยางอาจจะไม่กิน แต่ช่อนที่นี่มันจะไม่กลัวคนเพราะว่า เขาเปิดบ่อตกปลาเนาะ อย่างเมื่อวานสามไม้โดนเลยกระดี่ วันนี้ต้องลุ้น เอ๊ะตัวเท่านี้ก็ กำลังว่าจะได้เปลี่ยนเป็นกระดี่เลยเหรอ เอากระชังก่อน เล็กกว่าเมื่อวาน อ้าว ได้แล้วตัวนึงแสงอยู่ทางไหน นี่สินะที่เขาเรียกว่ากัดแบบไม่ระแวงก็คือ มันไม่คาย หรือว่าเราซ่อนของลึกมันเลยไม่คาย ก็ ลุยกันต่อ เอ้ย หลุด เออ เสียดายเลยอยู่ข้างหน้านี่เอง ก็นึกว่าติดกิ่งไม้เลยไม่ได้วัด ถ้าปลาอะไรมันตายเนี่ย เออปลาดุก เอออะไรวะเนี่ยโครงการวันละตัวเหรอ อืม แดดสองดวง ในน้ำดวง ในบกดวง ผมรู้ว่าปลาไปด้วย เอาปลาไปด้วย ตะกี้ก็งับแต่มันหลุดไป
นี่ไหน
ข้างข้างพี่เขาเน่ะมันงับแล้ว <laughs> มันวัดไม่อยู่
ตัวใหญ่เหรอ
เออ นู่นในกระถางในกระนั่นน่ะ
อ๋อ
ตรงเบาะน่ะ แล้วก็ไปละ
คนยังไม่มา
มันแดดออกแล้วไง
อืม
แดดออกแล้วไปหาข้าวกินก่อน
แกงอะไรเมื่อเช้านี้
ไม่รู้พ่อมันไม่ใช่ทำกับข้าวซื้อเอา